เอ๊ะยังไง เต้ยโพสต์ภาพคู่ไฮโซหนุ่มทายาทเจ้าสัวทำกองเชียร์ลุ้นความสัมพันธ์ เต้ยจรินทร์พรหลังสวยวันสวยคืนแถมโสดแล้วตอนนี้ล่าสุดทำกองเชียร์ฮือฮาเมื่อสาวเต้ยโพสต์ภาพคู่กับชายคนหนึ่งขณะกำลังยืนหันหลังชมผลงานศิลปะกันอยู่พร้อมแคปชั่นและแท็กถึงฝ่ายชายด้วยว่ารูปนี้มันดูดอยากมองไปเรื่อยๆก่อนฝ่ายชายจะเข้ามาคอมเมนต์ว่ารูปเน็ตไอดอลต้องเป็นแนวตั้งจะจำคำของคุณเต้ยไว้ครับจากนั้นเต้ยก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบอีกว่าฮ่าฮ่าฮ่าเน็ตไอคุณภาพแซวกันไปมาน่ารักโดยชายหนุ่มที่สาวเต้ยโพสต์ภาพคู่ด้วยคือคิดธนชัยเบญจรงคกุลช่างภาพหนุ่มเนื้อหอมทายาทหมื่นล้านสุดหล่อของเจ้าสัวบุญชัยเบญจรงคกุลไฮโซคิดยังเป็นเพื่อนสนิทของหนึ่งในแก๊งเฟอร์บี้อย่างมิวนิษฐาด้วยโดยมักจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของไฮโซคิดกับสาวมิวอยู่บ่อยๆขณะที่ IG Story ของไฮโซคิดยังลงรูปคู่กับสาวเต้ยด้วยทำเอามีคนลุ้นจิ้นคู่นี้กันเลย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ